ครับขอเรียนเชิญนะครับ คุณพิ้งค์พลอยครับ คุณประภาวดีชาญสมรครับ เรียนเชิญเลยนะครับตรงกลางเลยครับ สวัสดีครับจากทางช่องเจ็ดสีด้วยนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เรียนเชิญเลยนะครับ เป็นตัวแทนจากศิลปินดารานะครับมาเชิญชวนให้ไปเที่ยวงานกาชาดนิดนึงครับ
ค่ะก็พิ้งค์พลอยเป็นตัวแทนจากทางช่อง เจ็ด เอช ดี นะคะ แล้วก็ทางนักแสดงของทุกท่านด้วย ก็อย่างที่พี่ๆได้บอกไปแล้วนะคะ ว่าตอนนี้มีทั้งออนไลน์แล้วก็ on ground ด้วยอยากให้ทุกคนนะคะ กลับมาเที่ยวงานกาชาดกันเยอะๆค่ะ ก็คงจะคิดถึงบรรยากาศกันก็อยากให้มากันเยอะๆค่ะ
ครับมาตลอด สิบเอ็ด วันนี้ต้องต้องมาเจอกันนะ
ใช่ค่ะ
ครับมาหาของอร่อยมาทำบุญมาเดินเล่นกันภายในงานนี้นะครับนี่คือบรรยากาศของเรานะครับที่เชิญชวนทุกท่านมาเที่ยวงานกาชาดประจำปีนี้และนี่ก็คือเที่ยวงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เสียงปรบมือดังๆครับทุกท่านครับ นะครับให้ได้เก็บภาพกันนะครับ เยี่ยมเลยครับทุกท่านครับขอบพระคุณท่านคณะผู้บริหารทุกท่านนะครับศิลปินดาราสื่อมวลชน และปีนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปนะครับว่านอกจาก onsite แล้วออนไลน์ของเรานะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท งานกาชาด ดอท คอม พอ register เสร็จเรียบร้อยแล้ว จะมีตัวอวตารครับให้ทุกท่านเนี่ยเหมือนได้เดินอยู่ภายในงานทั้ง สิบเอ็ด วันนะฮะมี map มีแผนที่รายละเอียดต่างๆ ครบถ้วนเลยนะครับอยากจะไปที่ไหนสามารถเช็คได้ จะมีเห็นในเรื่องของสถิติในคนที่จะเข้ามาในแต่ละบูธที่เราไปด้วยนะครับลองเข้าไปดูนะครับในแพลตฟอร์มงานกาชาดออนไลน์ของเราด้วยนะครับในลำดับถัดไปนะครับเชิญน้องๆศิลปินใช่ไหมครับเชิญน้องๆศิลปินร่วมถ่ายภาพด้านบนเวทีร่วมกันด้วยนะครับรวมไปถึงขอเรียนเชิญนะครับทาง